มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนอีกแล้วนะคะ เมื่อคนร้ายใช้ปืนไรเฟิลยิงเข้าไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่า ICE นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนบาดเจ็บ 2 คน ก่อนที่คนร้ายรายนี้จะปลิดชีพตัวเองค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะจากทางตำรวจเมืองดัลลัสของรัฐเท็กซัส ระบุว่ามือปืนซุ่มยิงมาจากดาดฟ้าอาคารที่อยู่ติดกัน และเป็นการยิงแบบไม่เลือกเป้าหมาย ใส่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่า ICE แล้วก็ยิงเข้าไปที่รถตู้ที่อยู่ใกล้ๆด้วย ก่อนที่จะยิงตัวเองเสียชีวิต สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าอาคารที่ถูกโจมตีเป็นสำนักงานภาคสนามของ ICE ค่ะ ซึ่งใช้ในการดำเนินการเบื้องต้นกับคนที่เพิ่งจะถูกควบคุมตัวมา จุดนี้ไม่ใช่สถานที่คุมขังถาวรนะคะ ทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือว่า DHS ระบุว่ามีผู้ถูกควบคุมตัว 3 คนถูกยิง 1 คนเสียชีวิต อีก 2 คนอาการสาหัส แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ สื่อท้องถิ่นสหรัฐรายงานอ้างท็อด ลีออนส์รักษาการผู้อำนวยการไอซ์ ที่เขาให้ข้อมูลค่ะว่าผู้ก่อเหตุมีชื่อว่าโจชัวจานอายุ 29 ปี ตอนนี้ยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุ ส่วนทางแคชพาเทลผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI ได้โพสต์ภาพนี้ค่ะ นี่คือกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ามีข้อความว่า anti-ICE เขียนเอาไว้ สำหรับเหตุซุ่มยิงครั้งนี้ถือว่าเป็นการโจมตีสำนักงาน ICE ล่าสุดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็เกิดขึ้นในขณะที่ทาง ICE เขาบังคับใช้มาตรการเข้มข้นขึ้น ก็เป็นไปตามคำมั่นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเนรเทศผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายครั้งใหญ่ ซึ่งก่อให้เกิดกระแสต่อต้านเจ้าหน้าที่ ICE แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชนผู้อพยพ นอกจากนี้นะคะเหตุโจมตีดังกล่าวยังเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐเรื่องความรุนแรงทางการเมือง หลังจากเหตุลอบสังหารชาลีเคิร์กซึ่งเป็นข่าวใหญ่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังจากเกิดเหตุไม่นาน รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ก็ออกมาแสดงความเห็นระหว่างไปปราศัยที่เมืองคองคอร์ดรัฐนอร์ทแคโรไลนาค่ะโดยเขาเปรียบเทียบกับเหตุลอบสังหารชาลีเคิร์กแล้วก็เรียกทั้งสองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นความรุนแรงทางการเมืองที่น่ารังเกียจแวนซ์ยังบอกนะคะว่าผู้ก่อเหตุในดัลลัสมีแรงจูงใจทางการเมืองที่จะเล่นงานเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ยุติวาทกรรมโจมตีเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองของสหรัฐ ส่วนผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์บน Truth Social ค่ะว่าเจ้าหน้าที่ไอซ์กำลังเผชิญกับการข่มขู่มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็กล่าวหาว่ากลุ่มเดโมแครตหัวซ้ายจัดกำลังทำลายภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ที่เขาบังคับใช้กฎหมายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับข้อมูลของหน่วยงานความมั่นคงนะคะที่บอกว่าเหตุโจมตีไอซ์เพิ่มมากขึ้นกว่า 1,000% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ